เมื่อกี้เห็นถุงมือแวบๆนะ สีเทา
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตค้ำชูให้ลูกอยู่ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหาปู่
เออ ขอนะคะ เดี๋ยวไปคิดไปลุงไปลุง เด้ น่ะ ป่าซะ ป่าที่เขาลงป่าซะ
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโก อิริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจา ต้องมาหาปู่ ปู่ปาริจิตค้ำชูให้ลูกรู้ สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ๋า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีปาริจิตนาคา
สวัสดีค่ะ คนขยันจะ
อืม
ขน
อืมอย่ายันติดถึงลุงจิมมี่
บ่หัน อะไรเนาะ คุณกาญจนามนสวัสดีค่ะ
เออเราลองถึงไฟฟ้าแล้ว
ดีใจด้วยนะคะ
มีหลายงานสิ
ป้าโชคดีถูกรางวัล
เออ
ค่ะ ก็เราก็จะนำเงินที่ถูกรางวัลนี้แหละ ไปทำบุญกับลุงเนาะ คุณหลาน คุณย่าคุณ หลานแอดมินน้อย น่ารักมากๆโอ้ สวัสดีนะคะ คุณทนาย สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ FC เด้อ
สวัสดีนะคะ
เออ ทำงานก่อน
ทำงานกัน สู้ๆจ้ะป้าไทยบ้านจ้า
เดี๋ยวหาว่าลุงวางหิวนะ อืม
อารมณ์โอ้โห
เฮ็ดงานเนี่ยพอได้กินแล้วเนาะ
นี่ไม่ธรรมดา
FC
อืม <laughs> ก็เอา
เนาะ
FC เป็น
ไหนดูปากแดงชี้
เตือนนะเนาะ
โอ้แอนทาลิปแล้วเนี่ยโอ้
ไม่ค่อยนะ
ขนไอ้นี่ไปไว้ตรงนั้น
คุณกัญญาบอกว่าถึงบ้านนะคะป้าแตน
มันนอนไหมไม่ดูก่อนมันนอนไหมในจมูกเนี่ย
คุณธนวัฒน์สวัสดีค่ะ
ใช่หนอนมันเนี่ย ไม่ใช่เหรอนี่อะไรทำไมมัน
บรรยากาศบนบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ขนขึ้นเรียงไว้ตรงนี้เพราะว่าจะตะปูไป
นี่ไง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ทำไม่ทำไม่ทำไม่ต้อง
ยาวอยู่ แล้วก็ขนเรียงเลย
มันนอนไงเดี๋ยวเอาหนอนออกให้
เออรู้แล้วไม่ต้องไม่ต้องครับครับครับไม่ต้องร้อง
โอ้โหโทษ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 
ไม่มีใครว่าไม่มีใครว่า
โอ้เบ๊ะเอาหนอนออกให้เฉยๆ
คุณนกพัทยา ตื่นเช้ากันจังเลยจ้าเพิ่งตีหนึ่งเลยสันบอคุณ
หนอนมาเข้าจมูกอ่ะ เห็นไหมแวบแวบแวบนี่น่ะ
ฮะ
หาย
สายทอง
หายใจเข้ามันก็เข้าหายใจออกมันก็ออกอ่ะ
เออเดียว อะไรนั่นแหละอะไรนั่นแหละ
เช้ากันเลย
อืม
หนอนไง
คุณกระพรบอกป้า
หายใจเข้ามันก็แวบแวบเข้า
จ้าสั่งจองลูกแก้วแล้วค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
คุณที่คนที่นะคะ คุณ
นี่ไง
บองบอง
นี่ไงกองไว้ด้วยตรงนี้ไงย่า
บุง BONG
แล้วมองนี้เด็กแต่เนาะเท่าละยายนี่เลย
เลย
นี่ละลูก เจ้าละปูเลยเดี๋ยว
เขาก็เรียงแถวไปแบบนี้เลยเลย
เจ้าเอาขึ้นมานี่แล้วเจ้านี่
นี่มา
เอาขึ้นต่อไปไหนละขอบมันไหนละ วางตรงนี้ดิมันวางตรงนี้มันเยอะ
ท้ายบ้านกลับมาแล
เพราะว่าเขาปูออมเลย
้ว คุณจะไปธุระกันวันสองวัน
นี่จะต่อไปนะยาว
คุณชยาคุณชยา
เพลงฟังด้วยครับ
คุณคำพลนะคะ
เดี๋ยวเราก็เปิดเพลงให้ FC ฟังบ้าง
ทาเองค่ะที่ติดค่ะ ไม่ได้ช่วยนะคะทาเองค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้
กระเป๋าคนกระเป๋าแล้วก็ทาเองเลยนะ
FC ฟังบ้าง
อืมเปิดเลย
คะ
อืม
เงียบ